คือเก่าอยู่บ่คือตอนนั้นอยู่บ่ บ่คือเลยบ่ อู้ลูกเพื่อนเบอร์สองนี่บ่
แม่นสามคน
สามคนฝาแฝดบ่นี่
บ่ไทยปีบ่พี่
เฮียนนำกันได้นี่เด้อทุกคน
คืองาม
ก็จักด่าบอก
จักย่าไปกันวานคืนนะ
มันว่าเป็นหยัง
ล่าสุดอีพ่อคอยเป็นพนักงานละ
ลูกคือวัวคือควายนี่วะ
วัวควาย
นี่คือควายเหรอ
เดินหน้า
อ๋อกินน้
ลูกดีนะไม่ได้คันบอก
คัน
มีแต่มีเนาะเจ้าตะเกา
เกาเกอ
จ้าแล้วแบบนี้นะ เฮ็ดมือหัน ถ้าหลานจะเฮ็ด เฮ็ดนี้เอา เอา
ำขางไฟขาง พอเขาขางไฟย่อไปนั้น น้ำห่อน้ำยางเขาเนี่ย
มาไทยทั้งหมดเลยนะ
โอ้ยใจใจนะ
เอาเถอะเว้นเราพิดหูมาเลยเฮ็ดงานบ่ได้เงินน่ะก็แต่นะ
ยังว่าได้ตัวเลขเนาะ เงินหลายเงินน่ะ
เงินจะหลายเงิน
เออเป็นสองร้อยสามร้อยล้านเป็นตึ้ง
เห็นเงินบ่เจ้าอ่ะเฮ็ด เห็นช่องไปคือช่องเครื่องไปชื่อตัดไปจนแล้วบ่จักเดินได้ที่ใดบ้านเนี่ย
เอาเบิ่งหมูเฮ็ดก่อน
มันมีกำลังใจเอาไปหน่อย
เบิ่งหมู
เอาไปเฮ็ดปั๊บจะได้เงินปั๊บรถเอา
เฮ็ดมันเนาะ ขายจ้าโอ้น้ำที่ถูกบดตกเกิดไหนอันไหน มากแล้ว
อันน้ำท่วมอยู่บ้านน้าหน่อยนะบ่ เอ้าคือเขาเจ้าเฮ็ดขัวแล้วบ่แม่นบ่
เฮ็ดมันมีมีห้วยน้อยทางเข้าไปเด้
เข้าสิไอ้แค่เข้า
เข้าบ้าน
มันน่ะก็พูดสบายคือง่าย
อ๋อ
เด็ก
นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นบานนาแคเนาะบานนาแคนี่ทางไปนี่จะเป็นทางเลขสิบ นี่ก็คือทางบาวเข้าบ้านแต่งเอง อ่า ทางเป็นมานี้เลย ผู้ใดที่จะมาจะเป็นอันลูกไผ่บ้านนนยางต้องทำใจแน่เด้อแพ้ แพ้เขาตั้งแต่ทางเข้าบ้านแล้วแหละ <laughs> ล่าสุดรถคาขี้ตมแล้วทุกคน รถคาขี้ตมด้านหน้าบ่ฮู้ว่าสิไปใดหรือบ่ ไปสิฮอดเฮือนอยู่บ่ตอนนี้เป็นเวลา นี่ เป็นเวลากี่โมงนี้นับก่อนเบิ่งแป๊บหนึ่งเด้อนับก่อน ห้าโมง จะสิห้าโมงสี่สิบนาที ยังบ่ฮอดอยู่ มาออกจากเซโนตั้งแต่จักโมงเนาะ เอ่อตั้งแต่เที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมงตอนนี้ จะห้าโมงกว่าจะเข้าหกโมงแหละ ยังบ่ฮอดอยู่ โอ้สี่โมงกว่าๆสิเข้าหกโมงแล้วเอ้ยสิเข้าห้าโมงแล้ว ว้าวอย่างวันนี้ ดีนะกินข้าวอยู่บ้านนาแคก่อนหิวข้าวแห้งกินมื้อเที่ยงเด้ ล่าสุดสิฮอดบ้านอยู่บ่น้อทุกคนรถไปบ่ได้นี่ต้องท่ารถไถมารับ เพราะว่ารถเอามามาเอาบ่ได้แล้วรถมันติดรถมันไปบ่ได้แล้วโอ้ยลำบากแฮงเนาะ ฝนก็ตกอีกอืม โหจังซี่ให้รถไถมารับแต่ดนก็ฮอดแล้วเบ้อเพราะว่า นั่งท่าเขาอยู่นั่นเนาะเพราะเขาจะไปส่งผู้โดยสารอยู่พู้นแล้วก็กลับมาว่าสิแวะเขามานี้สรุปขึ้นรถไปบ่ได้เพราะฉะนั้นรถไถมารับนะฮอดเฮือนแล้วตอนนี้นะ บ่ฮอดเฮือนอยู่ จำกันแล้วจื้อบ่ได้บ่
งามปฏิได้
งามบ่
เออ
<laughs> โอ้อันนี้ลูกเพิ่นบ่
งาม สามคนแล้ว
เอ้าใช่บ่อยู่ไทยบ่ได้อันนั้นบ่
เตผูเลยไปทางนั้นเลย
เอาบ่
ป้า
อืม
แต่เนาะ
<laughs> จื้อบ่ได้แล้วมาบัดนี้
งามอะไรใดอยู่โตนั่นระดับเนาะ
อืม เอาอยู่
ไม่ถ่ายมาห้ามเอา
น่าจะพารถไถมาพุ่นแหละเข้าบ้านบ่ได้อือเข้าเฮือนบ่ได้ฮะ
เออ เอาผูเลยยัง เอาผูเลย
ยังบ่มีไผเอา
บัวพร้าวเอาก็ย่าแม่กำลังแย่งอยู่สามเนี่ย
เออ แม่นเนาะ
อ้างามเลย
<laughs> โอ้ เตอ
มาแต่ไทย
เธอไปใส่นี่เฮ้ย
มาแต่ดำนาเสียวฟ้า คืองามแต่ว่านักแต่อ่อนเนี่ย
อ๋อบัดนี้
คืองามเถอะ
<laughs> คือเก่าอยู่บ่คือตอนนั้นอยู่บ่ บ่คือเลยบ่
คืองามเถอะ ฟ้า
โอ้ลูกเพิ่นเบิดสองนี่บ่
งาม แม่นสามคน
สามคนฝาแฝดบ่นี่
บ่ไทยปีบ่ปีฟ้าแต่งอนสักงาม
เฮียนนำกันได้นี่เด้อทุกคน
คืองามแต่ว่า
โอ้ยมันก็งามคือกัน
พอเราคือขี้ลายแท้
ก็งามงามอยู่
ตายแหละ
ตอนนี้อัน นี่ผัวใหม่แล้วบ่หรือแนวใด
ยัง
ยังบ่
ยังหาอยู่
เป็นโสดบ่โอ้ยสาวโสดทุกคนนี่สาวโสด
ป้าแต่งอ่อนคืองามแต่ว่า
อ๋อ
เฮ็ดดังดิ
เฮ้อบ่ได้เฮ็ดได้ ของแม่ โอ้ยไทยตอนนั้นใจ
คืองามอยากได้น้องฮักเลยนะเห็นแล้วก็
บ่ อืม
ปักแต่เข้าโอเคน้ำเดียวเลยนะ
โอเคตอนนั้นจะจ่อย
แต่งอ่อนขึ้นมาเปลี่ยนเพลงอย่างวะ
จะจ่อยน้อยๆ
อืมจะจ่อยน้อยๆแล้วก็เตะดำๆเลยปะนะ
ดำๆไหม
กล้าหมู่เลยอันนี้เหรอจ้าความงาม
ป้าบางแน่ลูกเคยสงสารเด้บ่ลูกหนาวแล้วนี่
ไปไปเลยก่อนก่อน
แม่ยังยองงามงามอยู่เลยเออ
ขอบใจละลายเออ งามอะไรแต่อ่อนนะบ่พาเอาโผก็ยัง
เออไป อืมบ่พาเอาผัวแล้ว
ยังอืม
ทายมันเบิ่งคนอื่นแย่งสามสิบจัง
เออ อืม แม่น
<laughs> ตอนนี้ก็เศร้าสามแล้วเพิ่นเท่าไหร่ละ
เถอะ เออ เข้าเจ็ดเลยเข้าสเปดแล้วได้ไง
เออเศร้าเจ็ดแล้วบ่ อ๋ออืม
งามแต่งอ่อนเลย
โอ้ <laughs> เข้าใจเด้อ
ข้างบ่ทักนี่บ่ฮู้ได้นี่ค่ะ
บ่
เออ
บ่จื้อกันแล้วบัดนี้
เออ
ล่าสุดหมู่บ่จื้อกันแล้ว
กับอันอีเพชรหนึ่งอีเพชรมาเห็นกับ
แพทใส่
คือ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 วัน
อ๋อ
อีเพชรนะนะคือคือคือวันเหรอ
อ๋อแพทบ้านนั่นย่างนะบ่
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันก็เอาผูเรื่องมันก็ได้
อืม
ป้าแต่งอ่อนเลยโคตรงามเลยจะเผาเอาผูเว้าอะไรได้ อย่าเผาเอาได้แต่งอ่อน
<laughs>
พ่อพ่อแม่ก็จะยองก่อนนะจะ บิ่งแยงก่อนลูก
อืมไปละไป
แล้วก็ได้ไปป้าเลยเนาะ
อ่า มันมืออื่นมือฮื้อก็ไปละมือฮื้อ
มาเรามาลานแล้วไป
อืมมาร้านละไป
เออไปก่อนไปก่อนลูกน้ำ
โอเคไปละลูกหนาว <laughs> สั้นบ่บอกอยู่บายบายหลาบายบายกล่องนุ
ไปลูกไป
บาย โอ้ยเนาะหมูกันยองงามงามหมูยาบ่เศร้าอยู่ลูกเบิ่งลูกจังอยู่กะงามงามอยู่เออตาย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 อุ้ยตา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 ย งามงามอยู่นั่นแหละโอ้ยข่อยก็เปียกฝนน้ำละบัดนี้หมูยองข่อยก็อันนั้นแล้วเนาะ อันนี้ข่อยอัน ถอดเกิบอันย่างแหละเพราะว่าข่อยเสียดายเกิบตอนแรกว่าสิซื้ออยู่เซโนซื้อเกิบใหม่อะ เขาบ่ได้ซื้อซ้ำ อ่ะ ถอดเกิบย่างแหละ โอ้เบิ่งแม่น้ำนี่ ตอนนี้ก็คือติดฝนอยู่บ้านนาแคอยู่นี่ กลางกลางกลางคันห่มดีนะที่เอาคันที่เอาลมมาจากแต่ประเทศไทยนี่กระเป๋าคอยไปเบิดแล้วกระเป๋าคอย บ่เป็นหยังเขาซื้อมาใส่เนาะก็บ่ฮู้ว่ามันสิเปียกก็บ่จักตอนนี้ ของข้างในสิเปียกก็บ่ฮู้คือกัน พาเขาเอารถไถมาฮับอยู่ตอนนี้นะ ทางก็ยากยากแม่บอกรถคันนั้นติดรถใหญ่นะโอ้ป้าเด็กน้อยนี่ก็ขับรถป้าด รถเจ้าคือมางามคักแท้บักล่าป้าดเด็กน้อยนึงทุกคนนี่บ่แม่เก่งบ่ อันเด็กลาวนี่เก่งบ่ ต้องเก่งส่ำใดเนาะอ๋อเอาบ่แม่นรถ รถใหญ่มาฮับบ่ มายกรถอันนี้ขึ้นบ่นี่แหละอืมน่ารัก เดี๋ยวทุกคนรถมาฮับแล้วล่าสุดรถมาฮับแล้ว นี่เห็นบ่อยู่พวกรถอันนี้ก็สิมาจ้องคืนอยู่นี่ ไปกลับบ้านนะเด้อบาทนี่ สิกลับรถใดอยู่บ่นะรถไถ หนึ่งสองสามสิขึ้นอยู่บ่ ไปไป เออโอ้รถหลักหลักหลักบัว เด้ขึ้นแหละรถตกหลุม อืม ไปแล้ว ทางลำบากเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละหน้าฝน เอาจริงๆก็บ่ได้มาหน้าฝนอันอยู่ประเทศลาวนี่ก็หลายปีแล้วเด้ น่าจะครบรอบใน หกปีก็บ่จักหกปีเจ็ดปีแล้วมั้งนี่ที่บ่ได้มาหน้าฝนแบบนี้นะ อืมเขาแก่งัวไปใส่เนาะ แก่ไปเลี้ยงก็บ่จัก
คุณเจ้าเขา
ผู้ใดนะพะ
เออหมอโน
เอาวะ
ว่าย่าเชื่อแล้วเนาะ
<laughs> จำนะ
โอ้ยขักดิ
ล่าสุดรถต๊อกๆมาฮับแล้วทุกคนิ
ขักด
บ่มีรถกลับบ้าน บ่มีรถเข้าไปรถเข้าไปบ่ได้ เออเออ คุณ มาเว้ย <laughs> ระวังนะ กว่าเสียงฮอดบ้าน
แล้ว
อืม
ใช่
จับไอ้น่ะเออ
ว่าไปใช่ไทยหน้า
<laughs> เพิ่นบ่เฮ็ดแนวนั้นบ่ทางเรา จำนาง นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนสนิทหนูนั่นเองเนาะอันนั้นก็คือบ้านศรีประสานเพิ่นมาเฮ็ด อันนี้ก็เป็นเพื่อนน้ำพักน้ำแรงเพิ่นที่เพิ่นมาทำงานอยู่ประเทศไทย เท่าใดเพิ่นทำงานมาสองปีกว่าบ่เพิ่นหาก็ได้ส่ำนี้ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านโนนยางแล้วทุกคน ฮอดบ้านโนนยางแล้วเด้อ นี่ก็เป็นบ้านโนนยางเนาะ มาเทื่อใดมากี่ปีกี่ปีก็ยังคือเก่า ยังคือเก่า บ่มีหยังเปลี่ยนแปลง ไปไทยเจ็ดปีแล้วก็ยังคือเก่า โอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยเชื่อเชื่อบ่ว่าเนี่ย มักมาโยนสะดุ้งอยู่นี่เดะนี่
นางหัวมันมาก
มาตึกสะดุ้งอยู่หม้องนี้
นางหัวมันมาก
มักมาตึกอยู่เดะ
นางหัวมันมากก็
ม่วนม่วน
ผมก็ทำแผลทาน
โอ้ยก็เปียกมาเนาะข้างใน ก็ถ่ายวิวหมู่บ้านโนนยางให้เบิ่ง เออ เฮ้ยน้ำท่วมบ่
ปิดสนิทกันเด้อ
อ๋อไอแอะ
เนี่ยแล้วกันนะ นะ แล้วกันนะ เออทุกให้กันนะ เอออยู่ให้แล้วใกล้ที่แล้วนะอยู่ให้ให้ให้ เออ
นี่นี่ก็คือวัดบ้านโนนยาง อื้อหือ
แม่เห็นตก
ทางบ้านเฮาคือยากแท้บัดนี้เมื่อก่อนคือบ่ยากขนาดนี้
กูเนี่ย คือใคร
อืม สิฮอดเรือนแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียน บ้านโนนยาง ก็จะมีแต่ประถม อันมีอนุบาลฮอด ปห้า แต่ตอนนี้เขาเจ้าปิดเทอมอยู่เนาะ นี่เรือนข้อยฮอดใหญ่แล้ว ป๊าดหนทางกะโพดกะโพแท้ โพดโพแท้ พ่อดินจะเจอมาให้อย่างเนี่ย จ้ะมีแม่เองใส่ โอ้ยหอยเรือนแล้ว หอยเรือนแล้วหอยเรือนแล้ว ตื่นเต้นจีได้ของแล้วบ่โคนของก็เยอะพุ่น เอออีเตียวเตียว ว้ายไม่ค่อยคิดฮอด
หิวข้าววะ หิวข้าววะ
ง่ายโอ้ยเจ้าหิวข้าวแล้วบ่
โอ้หิวข้าวตัวแล้วหิววะ
ว้าเขากินเผลออยู่บ้านนาแก้วหิวข้าว
นี่ เอาเลย
เกียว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 
หนาวแล้วคุณหิวข้าวแล้ว
ผู้ใดนี่ หูจักอยู่บ่เฮ้ย
รู้จักอยู่บ่เฮ้ยรู้จักไฟอยู่บ่เฮ้ย
เหมือนโอ้ยมาทาบ่ลาเบิ่งมาเบิ่งนุก นี่ <laughs> มาทาตะโดดแล้วบ่
โดนเติมโห
บ่เฮียนอยู่มอใดแล้ว
มหกปีนี้
มหกปีนี้บ่
แม่
หมายถึง สิเปิดเฮียนนี่มหกบ่
แม่
อ๋อเหลืออีกสองปีก็จบแล้วเด้ สู้ๆป้าไปเอาของปะ
อ่าจ้ะ
อืม